อุ้ยเมื่อกี้ทุเรียนต้นร้อยปีเพิ่งตกลงมานะครับ
นี่แล้วถ้าอย่างนี้มันจะมีสิทธิ์ตกอีกไหมลูกอื่นอ่ะ
ไม่น่าเชื่อ
จะได้ไม่เข้าไปใกล้
โอ้โหนี่ไงที่ครับพี่เขาบอกเฮ้ยนี่ไม่น่าเชื่อครับจริงๆเมื่อกี้แบบรสชาติเป็นไงตกลงมาให้กินเลยต้นร้อยปี Chef X Journey EP นี้นะครับเราพามาที่ชุมชนรักเขาบายศรีจังหวัดจันทบุรีครับผม สำหรับการเดินทางมาจันทบุรีครั้งนี้นะครับเราก็ได้ใช้ยางโตโยต้ารุ่น Proxes CR1 ในการเดินทางมาจันทบุรีในครั้งนี้นะครับวันที่เรามาเนี่ยเรียกว่าอากาศดีมากนะครับรถเราก็วิ่งมาอย่างราบรื่นส่วนผมหลับตลอดทางมาตลอดนะครับจนพาพวกเรามาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเหมือนทุกครั้งเช่นเคยต้องขอบคุณโตโยต้ามาณที่นี้ด้วยนะครับ ระหว่างทางที่เรามาที่นี่นะครับก่อนจะเข้ามาที่ชุมชนที่นี่นะครับเราก็ได้แวะเนินนางพญาก่อนนะครับซึ่งเป็นจุดที่เหมือนเขาพัฒนาขึ้นมาใหม่สำหรับการท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นจุดที่เหมือนเกาหลีมากๆกันนะคือน้ำทะเลสวยเขาทำพื้นที่ออกมาน่าสนใจด้วยนะมีจุดถ่ายรูปมีจุดขายของอะไรทุกอย่างนักท่องเที่ยวหรือคนที่มาเที่ยวช่วงวันหยุดแบบนี้มาถ่ายรูปกันสวยงามเลยนะเพราะงั้นใครแวะผ่านมาแถวนี้ก็ไปแวะไปเนินนางพญาก่อนได้เพื่อแบบถ่ายรูปทะเลใสน้ำสวยสีฟ้าเลยก่อนที่จะเข้ามาชุมชนที่นี่นะครับ ถ้ามาถึงชุมชนรักเขาบายศรีนะครับก็ได้มีนัดกับไกด์ชุมชนหรือพี่นงรักเขาไว้นะครับซึ่งพอมาถึงแล้วนะเขาก็จะมีกระจาดผลไม้วางต้อนรับเราไว้นะเหมือนเป็นเวลคัมผลไม้อะเราก็ไปนั่งกินสักพักหนึ่งระหว่างการนั่งกินเนี่ย ก็มีพี่ผู้ชายคือพี่เบสนี่แหละเป็นลูกชายของพี่นงรักเขาเขากำลังง่วนอยู่กับการขายทุเรียนของเขาเพิ่งเสร็จนะครับ ก็เลยได้พูดคุยกับเขาสักพักหนึ่งเรื่องทุเรียนนะครับเวลาสุกเนี่ยมันเคาะดังโป๊ะๆครับเพราะจะมีฟองอากาศระหว่างพูถูกไหมพี่
ใช่ ถ้าพี่จับแล้วหนักแบบ
มันจะหน่วงลง อ๋อ
หนักตึบ มันก็ยังดิบยิ่งสุกยิ่งเบา
จริงๆเมื่อกี้ครับที่พี่เบสเขาบอกนะเขาบอกตัดอย่างเงี้ยลองเอาลิ้นเลียชาวบ้านถ้าหวานนะแปลว่าลูกเนี้ยอร่อยแน่นอน ทุเรียนของจันทบุรีจริงๆคือทุเรียนอะไรครับ
ส่วนมากหลักๆก็ หมอนชะนี
หมอนชะนีพวงมณีความแตกต่างของทุเรียนแต่ละพันธุ์เนี่ยครับพี่มันต่างกันยังไงครับเนื้อเอย
เนื้อรสชาติ
ซึ่งพี่เบสเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆคนสวนแบบเราเนี่ยเขากินแบบสุกคาต้นนะแล้วหล่นลงมาตึ๊บแล้วกินเลยแบบนั้นของคนสวนอร่อยที่สุดจริงๆนะผมไม่ได้เป็นคนกินทุเรียนนะพี่เบสเขาเลยบอกเนี่ยเดี๋ยวหั่นให้ดูลองชิมดูเขาก็ได้หั่นแบบแข็งกับหั่นแบบนิ่มให้เรากิน
อ่ะพี่ลองกินเฟรนช์ฟรายเลยอ่ะพี่ลองชิมก่อน
ผมนี่ไม่
รสชาติ
หวาน แต่แน่นอนพระเอกที่สุดก็คือหมอนทองเนี่ยแหละไปที่ไหนบ้านเราก็มีหมอนทองอยู่เยอะนะครับแต่ที่นี่ก็มีทุเรียนให้เลือกหลายพันเนาะแต่พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไปเจอพี่นงรักเขาก็เสร็จงานพอดีนะครับพี่รักสวัสดีครับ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 ตอนนี้พี่นงรักนะครับเป็นไกด์ชุมชนของเราในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เวลานักท่องเที่ยวมาเราก็จะต้อนรับแล้วก็เดินพาเที่ยวตอนทำแรกๆก็ไม่ค่อยชอบเนาะเรามองว่าที่อื่นน่าเที่ยวกว่าความรู้สึกที่รักทำไปทุกวันนี้ก็คือเหมือนเราอยากตีแผ่ให้คนข้างนอกรู้ว่าในสวนมีอะไรดีแล้วก็มีดีอีกเยอะเลยที่คนข้างนอกยังไม่รู้สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองกับท้องถิ่นด้วยค่ะ
วันนี้โอทำอะไรบ้างครับพี่นงรัก
เดี๋ยววันนี้เราจะพาปั่นจักรยานไปเที่ยวเนาะ
ปั่นจักรยานก่อนปั่นจักรยานก่อนเพื่อไปดูบริเวณรอบๆของชุมชนที่นี่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปเที่ยวกัน ใช่ ใช่
กิจกรรมแรกที่พี่นงรักเขาแนะนำก็คือเราเริ่มไปปั่นจักรยานรอบๆชุมชนกันก่อนพี่นงรักก็เลยพาเราไปแวะสวนทุเรียนร้อยปีต้นทุเรียนร้อยปีคือต้นนี้ครับ
อีหัวบ่อ
โอ้โห คือต้นทุเรียนร้อยปีเนี่ยพอเห็นครั้งแรกแล้วแบบคือต้นมันสูงผมก็เลยถามว่าถ้ามันสูงขนาดนี้แล้วลูกข้างบนเนี่ยมันจะเก็บยังไงเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยต้นอย่างเงี้ยไม่มีใครเก็บได้หรอกมันปีนกันไม่ไหวต้องรอให้มันตกลงมานะครับซึ่งทุเรียนร้อยปีเนี่ยเขาเป็นพันธุ์โบราณชื่อทองบ่อเมื่อก่อนเขาชื่ออีปากบ่ออันนี้ที่นงรักเขาแนะนำมานะครับแต่ทำให้มันเพราะขึ้นอ่ะก็เลยเป็นทองบ่อนะครับแล้วอยู่ดีๆไม่น่าเชื่ออันนี้ไม่ได้แบบแต่งเติมนะ เขาตกลงมาจริงๆทุเรียนร้อยปีตกลงมาปึ้งเพิ่งตกเลยเพิ่งตก เมื่อกี้ทุเรียนต้นร้อยปีเพิ่งตกลงมานะครับ
ปาฏิหาริย์จริง
ไม่น่าเชื่อ
ติดตกอีกไหมลูกอื่นอ่ะ จะได้ไม่เข้าไปใกล้
นี่คาปิง
โอ้โหนี่ไงที่เขาพี่เขาบอกถ้าสุกแล้วตกลงมามันจะเป็นแต่งนี้ไม่ใช่ทุเรียนฉีก
จะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยนี่ไม่น่าเชื่อครับจริงๆเมื่อกี้แบบรสชาติเป็นไงตกลงมาให้กินเลยต้นร้อย่ปีจริงๆเราอาจจะพูดคุยแล้วเจ้าของสวนแบบสมัยก่อนเขาได้ยินลองกินดูแล้วกันเราโยนลงมาให้ลูกหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนกินทุเรียนนะแต่ว่าเนี่ยไหนๆก็ไหนๆละ
ใช
ทุเรียนร้อยปีก็ลองหน่อยแล้วกัน
เนื้อเขาจะหยาบเป็นเสี้ยน แล้วมัน
ใช่
เห็นไหมคะเป็นเสี้ยนเสี้ยน
คือทุเรียนรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะละเอียดละเอียดนะให้หนูครีมแต่อันเนี้ยหยาบกว่า
เนื้อเนียน เนื้อหยาบ
แต่หวานไหมหวานเจี๊ยบเลยกินแล้วก็แบบรู้สึกจริงๆถามว่าอร่อยมากไหมมันก็อร่อยแต่ถามว่าอร่อยมากมากไหมมันก็แล้วแต่คนชอบเพราะงั้นเนี่ย ก็เป็นความโชคดีแล้วกันที่เราได้มากินแบบนี้โดยความบังเอิญจริงๆนะครับ นอกจากสวนทุเรียนร้อยปีเนี่ยเขามีต้นมังคุดร้อยปีเหมือนกันนะต้นมังคุดเองอ่ะเขามีวิธีนับตานะ1ตาคือ1ปี2ตา2ปี3ตา3ปี4ตา4ปี
เนี่ยเขาจะมีมาเรื่อยๆนี่อีกเนี่ย
อ๋อก็คือก็นับไป 1ปม1ปี2ปี3 ปี4 ปี5 ปี
นี่อีก เนี่ย ใช่สลับไปสลับไปเรื่อยๆ
แปลว่าต้นร้อยปีก็ต้องมี100ปม
เกิน
ข้างหลังเนี่ยคือต้นมังคุด100 ปีครับมันมีความพิเศษกว่าต้นเล็กไหมพี่
ต้นใหญ่อะยิ่งอายุมากยิ่งหวาน
ครับ อ๋อเหรอครับโอ้
ใช่แล้วยิ่งเขาดกเท่าไหร่ลูกเขาจะเล็กใช่ไหมคะ
ฮะ
เล็กแล้วก็ติดกันเป็นพวงเลย แล้วลองปอกมาดิเปลือกบางเฉียบอร่อยมาก
อ๋อ เปลือกบางเฉียบซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุเรียนเนี่ยเขาเรียกว่า King of Fruit ใช่ไหมมังคุดเขาเรียก Queen of Fruit จริงๆเขากินคู่กันนะเพราะทุเรียนมีฤทธิ์ร้อนมังคุดเขามีฤทธิ์เย็นก็เลยเหมือนหยินหยางนะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บส่วนเนี้ยนอกจากเราโชคดีที่ได้กินทุเรียน100 ปีแล้วมังคุด100 ปีเราก็ได้กินนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมตื่นเต้นกับการที่อยู่ดีทุเรียนตกลงมาในระหว่างการถ่ายทำมากๆเลยนะมันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่าจริงๆเขาจะอยากให้เราชิมกันนะว่าแบบทุเรียนเนี่ย100 ปีของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง หลังจากนั้นนะเราก็ออกจากสวนนะก็ปั่นจักรยานมาเรื่อยจนเข้าที่พักที่เป็นโฮมสเตย์ของเราซึ่งอยู่ในบริเวณศูนย์กลางของชุมชนเนี่ยแหละพี่ยงแล้วก็พาเราเดินเลาะเข้าไปดูโฮมสเตย์ของเขานะครับ
จะได้มีแค่3ห้อง
3 ห้องอ๋อฮะ
ห้องก็ 2คน
ห้องละ2 คนแล้วก็เย็นวันนั้นก็เลยกินข้าวพักผ่อนกันไป พอตื่นมาปุ๊บเนี่ยวันรุ่งขึ้นเราก็นัดพี่นงรักไว้ตอนเช้าเลย7 โมงว่าช่วยพาพวกเราไปดูสวนระกำหน่อยนะครับก็ระหว่างทางเดินก็ถามไปว่าระกำมันต่างจากสละยังไงเหรอพี่เขาก็อธิบายมาว่าจริงๆสละมันเม็ดเล็กรสหวานกว่าระกำเนี่ยมันรสเปรี้ยวกว่าเม็ดใหญ่กว่านะครับ
ระกำเนี่ยนะ
คือ
เขาเรียกสาวพันปีเนี่ยไม่แก่ไม่ตายอยู่ได้เป็นพันปีพอเขาโน้มมาเขาก็จะปล่อยกิ่งก้านแบบเนี้ยเราต้องคอยตัดทิ้งทุกปีแล้วก็ ทำเป็นอย่างเงี้ยเป็นปุ๋ยอยู่ข้างใน
ซึ่งพี่โนราเขาอธิบายต่อไปว่าลูกระกำจริงๆมันลูกเล็กๆเองนะครับแต่มันเกิดจากการตัดแต่งกิ่งของเขาจนตอนนี้มันกลายเป็นผลใหญ่โตสีแดงสดโหนี่ลูกแบบแดงแป๊ดเลยอะ
เนี่ยแต่งแล้วจะเป็นอย่างนี้
ระกำอย่างเงี้ยครับพอเก็บผลเสร็จแล้วแต่ถ้าคนเขาอยากเอาพวกต้นไปใช้ประโยชน์เขาก็ตัดต้นไปถูกไหมครับ
เขาตัดกิ่งอ่ะกิ่งอ่ะจะตัดได้เพราะแกะ
กิ่งเนี่ยนะกิ่งที่มันแบบแหลมๆเนี่ยครับ
เนี่ยแหละนี่แหละเมื่อก่อนน่ะเราจะว่างงานกันแล้วก็เย็บใบละกำเป็นตับจากนางเย็บแล้วก็เอามากั้นห้องน้ำกั้นครัวทำอะไรมุงหลังคาใบละกำเนี่ยพอเอาใบออกเราก็เอาก้านมัน อันเนี้ย
ไม้ก็มาอย่างไม้ระกำเหมือนกัน
ไม้ละกำเนี่ย
นอกจากผลที่อร่อยแล้วต้นเองก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะอีกด้วยนะครับ
นี่ค่ะไม้มังคุด
อ๋อ
ไม้มังคุด100 ปีตรงเนี้ยแล้วเนี่ยเขาตัดมา
ผลไม้นอกจากเรากินผลเพื่อให้รสอร่อยแล้วเนี่ยลำต้นเองใบเองประโยชน์อย่างอื่นชาวสวนเขาได้เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วยเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยจริงๆแล้วมาสวนแบบนี้คือเราก็ไม่ได้ความรู้แค่การกินผลไม้ช่วงไหนอย่างเดียวยังได้ประโยชน์กับความรู้เรื่องการใช้ลำต้นใบต่างๆอีกด้วยนะครับเปรี้ยว ซึ่งมากๆไปกว่านั้นแล้วนะครับระหว่างทางผมยังมีข้อสงสัยว่าอย่างเห็นข้างหลังเนี่ยทุเรียนเนี่ยเขาจะมีเชือกผูกเต็มไปหมดเลยเชือกแดงมั่งขาวบ้างว่าผูกไว้ทำอะไรนะก็อย่างเห็นต้นข้างหลังเนี่ยครับเขาผูกเชือกไว้เยอะแยะเลยผูกไว้ทำอะไรอะครับ
เขาใช้เต้ากิ่งใหญ่เพราะทุเรียนเป็นกิ่งที่เปราะบางมากๆถ้าเราไม่เต้าไว้เดี๋ยวก็จะ
อ๋อ
ลูกมันเยอะมันก็จะฉีกลงมาทั้งกิ่ง
หัก ฉีกลงมาทั้งกิ่งแต่ระหว่างทางเนี่ยผมก็ได้ยินเสียงระเบิดปั้ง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 ตลอดเวลานะว่าแบบก็เลยถามว่าแล้วไอ้เสียงเหมือนประทัดเหมือนระเบิดเนี่ยมันคืออะไรนะครับจริงๆแล้วเสียงเนี่ยเขาบอกว่ามันไว้จุดไว้เพื่อไล่กระรอกนอกจากนั้นเรายังได้ยินเสียงเพลงตลอดเวลาอีกด้วยผมก็นึกว่าแบบเหมือนเสียงตามสายตามต่างจังหวัดนะแต่จริงๆไม่ใช่ครับเปิดให้ทุเรียนเขาฟัง
เขาเปิดเพลงให้ทุเรียนฟังแล้วก็
เปิดเพลงให้ทุเรียนฟัง
<laughs> ให้ทุเรียนอารมณ์ดีขึ้นไม่เครียดเนาะ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกระรอกก็จะคิดว่ามีคนอยู่แถวนี้ก็เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
นกสองตัว หลังจากที่เราไปดูผลไม้มาหลากหลายชนิดแล้วซึ่งจริงๆช่วงนี้มันเป็นช่วงของทุเรียนเงาะ ระกำมังคุดนะครับก็เลยคุยกับพี่นงรักว่าเนี่ยอยากเห็นอาหารชาวบ้านที่แบบคนในชุมชนทำหน่อยว่าเขาเอามาประกอบอาหารอะไรได้บ้างนะครับพี่นงรักก็เลยเสนอมา4เมนูเป็นน้ำพริกระกำนะครับข้าวระกำขยำปูยำมังคุดแล้วก็ทุเรียนผัดพริกแกงซึ่งพี่นงรักก็ได้ลงมือทำให้เราชิมกันเมนูแรกเป็นอะไรครับ
ทุเรียนผัดพริกแกง
แล้วผัดก็ใช้ผัดกับน้ำเนี่ยแหละเราจะใส่กุ้งใส่ไก่อะไรก็แล้วแต่เราซึ่งทุเรียนผัดพริกแกงเนี่ยทุเรียนต้องใช้ทุเรียนดิบนะเอาไปลวกก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะแข็งเวลาเรากินนะครับ เมนูต่อไปเป็นอะไรครับ
ยำมังคุดจ้ะ
ยำมังคุดนะพี่ของเราก็มีมังคุดเนาะ
มีมังคุดค่ะ
หมูสับแล้วก็มีเห็ดหูหนูขาวมะเขือเทศหอมใหญ่หอมแดงกุ้งหมูสับนี่อันนี้น้ำยำยำมังคุดก็เป็นยำธรรมดาเนี่ยแหละนะครับก็ใส่ผักใส่อะไรเข้าไปน้ำยำนี้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วแซ่บ
นี่น้ำเนี่ย ต้องเตรียมค่ะ
คือถ้าเกิดสมมติว่าเราทำน้ำยำทีหลังเนี่ยมันบางทีใส่มังคุดมันก็จะเซ็งๆก่อนด้วยนะแต่มังคุดที่ต้องเลือกมาใช้เนี่ยเป็นมังคุดที่กึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงคือเปลือกมีสีอ่อนหน่อยแล้วก็ได้อมเปรี้ยวแล้วใช้ลูกเล็กๆเวลากินจะได้ไม่ต้องคายเม็ดเขาออกมานะก็ได้กินได้ทั้งเม็ด
ใช่ค่ะ
แล้วเมนูต่อไปคือเมนูอะไรครับพี่นงรัก
ข้าวระกำขยำปูเห็นแล้วค่ะ
ข้าวระกำขยำปูคราวนี้ส่วนประกอบของข้าวระกำขยำปูนี่มีอะไรบ้างครับ
ซีฟู้ดทั้งหมด
แล้วมีปูไข่ยางมะตูมเนี่ยแหละ
และมีไข่ ใช่
คราวนี้ข้าวระกำขยำปูเนี่ยส่วนผสมก็จะมีนี่
กระเทียมพริกขี้หนู
กระเทียมพริกขี้หนู
แล้วก็รากผักชี
รากผักชี
น้ำตาลนิดหน่อย
น้ำตาลนิดหน่อย
นางเอกคือระกำนี่แหละ
พอเกิดเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมาปุ๊บเขาจะเอาข้าวไปขยำกับปูซึ่งปูส่วนใหญ่ที่ใส่เนี่ยคือปูใบปูท้องถิ่นเขาก้ามดำๆตรงปลายดำๆนะก็เอาข้าวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทำจากระกำเนี่ยมาขยำกับปูใบ
อันนี้ก็เสร็จ
ซึ่งข้าวระกำขยำปูเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านมีปูแค่ตัวเดียวอยากให้ลูกหลานกินด้วยกันเขาเลยเอาข้าวมาขยำแล้วก็แจกลูกหลานทุกคนจะได้กินไปด้วยกันนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยข้าวระกำขยำปูนอกจากอาหารเป็นชุมชนแล้วเนี่ยไปขึ้นโต๊ะในร้านชั้นนำหลายๆร้านแล้วนะครับนอกจาก4อย่างที่มีแล้วเนี่ยยังมีน้ำพริกระกำอีกอย่างหนึ่งด้วยซึ่งพี่นงรักเขาเตรียมให้เราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราชิมเลยดีกว่า เราเริ่มจากข้าวระกำขยำปูก่อนตัวของสำคัญคือน้ำเหมือนน้ำยำที่ทำจากระกำเนี่ย มีปูอย่างนี้ด้วย มันเข้มข้นแบบมากเลยนะครับแล้วปูก็หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ หอมดีอ่ะ คราวนี้ถึงทุเรียนผัดพริกแกงครับ กัดกุ้งก่อนแล้วกัน คือตัวทุเรียนดิบเนี่ยพอไปลวกมาแล้วมันเหมือนกินมันอะ แต่มันหวานกว่านะ ต่อไปยำมังคุดเนาะก็คือเป็นเหมือนยำนี่แหละแล้วเราก็มาใส่มังคุดเข้าไป คือน้ำยำของ พี่เขาเนี่ยมันรสชาติจัดนะแล้วมังคุดมันเปรี้ยวๆอมหวานนะครับมันก็จะหวานๆเปรี้ยวๆนะพอโดนมังคุดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเปรี้ยวแบบ ขึ้นมานะครับกินจานนี้แล้วสดชื่นดีนะคราวนี้น้ำพริกระกำนะครับเดี๋ยวเรากินกับข้าวด้วยละกันเนาะ ใส่ไปบนข้าวอย่างนี้เลย มันเหมือนน้ำพริกกะปิแต่ใส่ระกำอ่ะพอกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่ากลิ่นระกำเนี่ยมันลอยขึ้นมามาทำให้จานนี้รู้สึกว่าแตกต่างจากน้ำพริกกะปิทั่วไปนะครับลองแวะมาที่ชุมชนดูนะครับแล้วมาหาพี่นงรักเขาจะได้ทำเมนูนี้ให้พวกเรากินกันนะครับส่วนตอนนี้ผมไปกินก่อนแล้ว การเที่ยวแบบนี้นอกจากเราจะได้อินกับความสวยงามของธรรมชาติแล้วเนี่ยมันได้รู้สึกว่าแบบมันอิ่มอกอิ่มใจกับผู้คนที่อยู่ข้างในนั้นด้วยนะครับเพราะยังมีคนที่เขามีจิตใจที่ดีอยากจะต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบเราหรือคนที่ไปเที่ยวในชุมชนของเขาเป็นอย่างดีนะเขายินดีที่จะให้ความรู้พาเราไปดูกับสิ่งที่เขาพยายามจะทำขึ้นมาเพื่อให้ชุมชนเขาเจริญมากขึ้นเพื่อที่จะกระจายรายได้ไปสู่คนในชุมชนของเขานะครับลองแวะกระจายไปเที่ยวชุมชนดูบ้างนะครับเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าแบบคนไทยเอ่ยทั้งชุมชนแต่ละชุมชนเอ่ยเนี่ยยังมีอะไรให้เราศึกษาอีกมากครับลองแวะมาดูกันได้ สำหรับการเดินทางมาจันทบุรีครั้งนี้นะครับเราก็ได้ใช้ยางโตโยต้ารุ่น Proxes CR1 ในการเดินทางมาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเหมือนทุกครั้งเช่นเคยต้องขอบคุณโตโยต้ามาณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจ Toyo Thai Thailand ด้วยนะครับจะพาไปกินที่ไหนพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับติดตามกันที่ช่องของพวกเราได้เลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับตอนนี้โตโยไทยมี Line Official แล้วนะครับ สามารถสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือ Add Line Official Account Toyo Thai Thailand บอกได้เลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆ และกิจกรรมสุดพิเศษรอเพื่อนๆอยู่ครับ
Toyo Tires.